ครับวันนี้เช้านี้ เราอยู่ที่กอไผ่นะครับ <laughs> จะพามาดูลักษณะของไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยงนี้จะมีสองชนิดนะครับ ก็คือไผ่เลี้ยงเบาแล้วก็ไผ่เลี้ยงหนักนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือไผ่เลี้ยงเบานะครับ เราดูจากสีผิวของเขานะครับ สีผิวของเขาจะ เขียวออกเขียวไม่เข้มนะครับเขียวอ่อนนะครับเขียวอ่อนนะครับตัวนี้คือไผ่เลี้ยงเบานะครับ ใช้ประโยชน์ก็คือ ใช้เป็น ไม้โครงสร้างนะครับ เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ ลักษณะของลำก็ไม่ค่อย สูงไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ หน่อมีรสชาติ ดีกว่าไผ่เลี้ยงหนัก นะครับ นี่ครับออกหน่อเยอะด้วยนะครับ นี่ครับได้น้ำฝนนะครับ โดนน้ำฝนเข้าไปครับหน่อออกเยอะเลยครับ แถว ทางภาคอีสานจะเรียกว่าไผ่ ไผ่สร้างไผ่นะครับ ตรงนี้เรียกไผ่สร้างไผ่ แต่ชื่อที่เป็นทางการก็คือไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงเบานะครับ ให้หน่อดกนะครับ นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องปลูกเยอะครับ มีแค่นี้ก็พอครับ สามสี่กอครับ เราก็มี ตู้กับข้าวข้างบ้านแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เรียกว่าไผ่ด้ามขวานนะครับ เนื้อไม้จะแข็งแกร่งกว่าไผ่เลี้ยงเบานะครับ เนื้อข้างในก็ตันนะครับเนี่ยครับ ข้างในของเขาครับไม่มีรูนะครับ เป็นไม้โครงสร้างอีกตัวที่แข็งแรงนะครับ แต่ลำจะไม่ค่อยใหญ่นะครับนี่ครับใหญ่สุดก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ใช้เป็นไม้โครงสร้างได้ดีเหมือนกันนะครับ ไผ่ด้ามขวานครับ นี่ครับ หน่อจะอร่อยกว่าไผ่เลี้ยงนะครับ หน่อรสชาติจะอร่อยกว่าไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงหนักนะครับหน่อรสชาติอร่อยมากครับมีเสี้ยนมีเสี้ยนไม่เยอะนะครับ รสชาติดีนะครับ ไผ่เลี้ยงเอ้ยไผ่ด้ามขวานนะครับ การันตีให้ลองให้ลองหามารับประทานดูนะครับ รสชาติของหน่อนะครับ ลำก็ใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับ ส่วนไผ่เลี้ยงหนัก ที่นี่ไม่มีครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะ นำเสนอให้ดูนะครับ ไผ่เลี้ยงหนักนะครับ หรือไผ่สร้างไผ่นะครับ ไม้โครงสร้างของดีนะครับ แต่ก่อนที่ยังไม่มียูคาเราก็ใช้ ไผ่พวกนี้นะครับทำไม้โครงสร้างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวแค่นี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าจะลงคลิปเกี่ยวกับไผ่เลี้ยงหนักให้ดูนะครับ บรรยากาศบ้านๆครับ ที่บ้านหนองขามน้อยครับ หนองขามน้อยซิตี้นะครับ สวัสดีครับ